สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในเสาร์ของมือวันที่สามนะคะเดือนธันวาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะมื้อนี้แม่วันเรามีแนวทางมาฝากนะคะเป็นรัฐบาลเป็นรัฐบาลไทยนะคะแต่ว่าแม่วันเราว่าอ่า อ่าคลิปนี้เป็นของปู่ขาวกับยานาคราชเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะแม่วันละว่า อ่าให้รัฐบาลไทยแต่ว่ายามนั้นมาขามโขงเพราะว่าของยานาคเนี่ยเรามามักมาขามโขงสนี่พี่น้องมื้อนี้แอดก็เลยฝ่าวนำมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของแม่วันริมโขงในคลิปนี้นะคะพี่น้องสิได้มาเป็นตัวใดพอพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะแม่วัน
เออเอาเลขปูขาวกับนั่นน่ะมึงดู
จากอ่าภูเขากับยานาคค่ะ
เออปูขาวกับนั่นน่ะเขาให้เป็นลาง
ค่ะ
เราบอกว่าลางตัวเดียวของปูเจ้ามันบ่ออกมันสิออกของข่อยแล้วเราบอกนั่นนี่นะ
อืมค่ะ
อ่ะ มันบ่ออกเพิ่นคือบอกบ่จักเลยแต่มันสิออกของยาออกของข่อยเราว่ะ
ค่ะ
แล้วเราว่ามึงเข้าไปในบ้านเนี่ยแม่เขาเอาของมาให้เนี่ยเราว่าสินะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาไปที่สางน้อยมันมีงานอยู่น่ะไปเฮ็ดกับเขาวสู่เขากินน่ะ กับเขาวก็บ่มีเพียงแล้วแม่ก็เลยว่าเอ้าเขาค้นมาไว้ให้เบิดแล้วเราเราว่าสินะ
ค่ะ
แม่เราเขาไปไปแล้วเขาเราเอาปลานิ่นเขาคั่วเอาชิ้นเอาหยังมันออกเขาเลยเฮ็ดเป็นเข่งเป็นเข่งเต็มกระลางเรือนกระเจ้าน่ะ
ค่ะ
เพื่อนนั่นจะเป็นเรือนไผ
ค่ะ
ในฝันน่ะบ่จื้อเฮือนนะ
ค่ะ
วันนี้เด็ดแม่ก็ไปซับต้นซับต้นสิต้มสิแกงให้คนกินน่ะ
ค่ะ
ซับอืมว่าเป็นเก้าเข่งสิบเข่งคนใด
ค่ะ
ซับผู้เดียวเด้บ่ได้มีผู้มาซอย
อืมค่ะ
เออแม่ก็ว่าแม่ซับแล้ว ซับเรียบร้อยแล้วไป ว่าสิเขาสิไปต้มไปเพียงแล้วแม่ลงเมื่อ
ค่ะ
เมื่อหอยเพิ่นให้เก็บปลาใหญ่เนาะอันนี้ว่ะ
ค่ะ
ในลงปลาใหญ่น่ะสามศูนย์
ป่าใหญ่ สามศูนย์ค่ะ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ค่ะ
เออวันนี้แหละ แม่น่ะมา ตั้ง กันบุญเนาะ
จ้า
กันบุญน่ะห้าเจ็ดศูนย์
ค่ะ
แล้วก็สี่เจ็ดศูนย์
ค่ะ
สามเจ็ดศูนย์
ค่ะ
สามศูนย์น่ะเอาห้าสามศูนย์
ค่ะ
เอาหมุนกลับอีก เจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์ค่ะ
จ้าหกสามศูนย์
หกสามศูนย์ค่ะ
เออเอาเอาไว้ซำนี้แต่นิ่นแต่นิ่นอยู่เด้ สามเจ็ดศูนย์
ค่ะ
เอาอยู่ในตัวนี้นะหมุนเอาในสามเจ็ดศูนย์ เพราะสิว่าแม่สินิ่นที่สุดที่แรกน่ะแม่นิ่นสามศูนย์ บัดมื้อนี้แม่ก็เลยมา เลี้ยง พ่อหวานเพิ่นเพราะวันเกิดแม่เนาะมื้อนี้แม่ตักบาตรตักหยังน่ะแม่ก็เลยเฮ็ดเลี้ยงเพิ่น
เออค่ะ
แม่น่ะมานั่งสมาธิเบิ่งเลย ย่าเพิ่นน่ะเอามากระจกเอามาให้แม่น่ะขุดขี้ดิน
ค่ะ
อืมเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งอะนะ
ค่ะ
ว่าให้แม่น่ะขุดขี้ดิน เอาปลามาฝังปลามันตายเน่าเหม็นครับที่
ค่ะ
ปลาก็มีตัวใหญ่เพิ่นเอาให้แม่เอามาฝัง บ่แม่นสิมักเจ็ดสามศูนย์บัดนี้นะมักสามศูนย์เจ็ดตัวหลักนี่นะ
ค่ะ
คู่นี้เฮาเฮาเฮาหมุนเอาโลดนะ
ค่ะ
แต่ตัวตรงมันก็คือสามเจ็ดศูนย์
อืม ค่ะแม่วัน
เออเพราะว่ามันเป็นปลาใหญ่แม่เราฟังถมเรียบร้อย
ค่ะ
บัดนี้แม่เห็นมากระจกยามใดมันมีเจ็ดนะเบิ่งแล้วรวย
จ้าแม่วัน
เออที่แรกแม่มักหาสามศูนย์เพิ่นได้มักคู่นี้แฮง
ค่ะ
บัดนี้มักเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งแล้วโอ้มันมีหลักเจ็ดเนาะนี่ต้องให้มากระจก
ค่ะ
ก็เลยเลยเน้นตัวนี้เรื่องของปู่กับของย่าเด็กยะพ่อข้อยสิอยากให้เจ้าลงมื้อนี้ข้อยย้านมันไปลาวมื้ออื่นน่ะนะ
โอ้ ค่ะ ได้ค่ะแม่วันค่ะ
เลขลาวมันเลขของย่านี่มันจะไปลาวก่อนจังซี่นะ
ค่ะ
จ้า ลงเมืองซ้ำนี่แล้วของลาวให้ซ้ำนี่
จ้าแม่วัน
บัดนี้ พุดแหละบัดนี้บัดมอบัดฮอดมื้อสิฮอดมื้อ วันที่ สิบห้าพุ่นเด้อ
จ้าได้ค่ะแม่วันค่ะ
สิบห้าเด้อแม่สิโทรหาอีกเทื่อนึงนึกคันบ่เห็นสิบห้ากะ เป็นมื้อเลขออกยามมื้อเช้าเด้อ
จ้าแม่วัน
เพราะว่าจะฝันเบิ่งอีกคืองวดเมื่อกี้นี่เพิ่นสิมาให้เฮาว่าแนวใดย้านเพิ่นอันนี้เนาะ
ค่ะ
แต่ลงซุมนี้ไว้เลยโลดนะ
ได้ค่ะแม่วันค่ะ
จ้าจ้า
จ้าแม่วัน
จ้า
เอาขอบคุณแม่วันด้วยค่ะ
จ้าโชคดี
จ้าจ้าโชคดีค่ะแม่วันค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะ พี่น้องคะอ่าคลิปนี้เป็นของปูขาวกับยานาคราช เป็นเลขน้ำป่าใหญ่นะคะ แม่วันละวา อ่าของยาส่วนมากก็มักไปขามโขงอยู่ดีว่าสั่นพี่น้องแอดก็เลยอ่านำให้พี่น้องในเบิ้งมื้อนี้นะคะ แต่ว่าสุดนี้รัฐบาลนั่นแหละแต่ว่าอย่าลืมนำไปพิจารณาขามโขงมื้อแรกพร้อมเด้อค่ะพี่น้องคะเอาแม่วันเรากับอ่าเลขป่าใหญ่เนี่ยเป็น ล่างนะคะแล้วก็แม่วันเราก็ตั้งกันบนไว้น้ำนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับสองตัวค่ะสามศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะพี่น้องคะสามศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะตั้งสามตัวก็จะเป็นห้าเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ ห้าสามศูนย์ เจ็ดสามศูนย์ หกสามศูนย์นะคะในนี้ก็คือเจ็ดศูนย์แล้วก็สามเจ็ดศูนย์เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะแล้วก็อย่าลืมอ่าถ้าพี่น้องมากก็นำไปขามโค้งมือแรงนี่พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะนำไปพิจารณาทั้งรัฐบาลไทยและก็ข้ามโขงแรงนี้นะคะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดอ่าฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะ เอาพี่น้องอยากให้เบิ่งแล้วรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเส้นท่านใดอย่าลืมด้วยค่ะเด้อคอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งแล้วรวยพร้อมนะคะพี่น้องคะแต่ว่าตอนนี้ที่เห็นเห็นก็คือเพิ่นให้ติดตามปู่สามแปดนะคะเดี๋ยวมื้อนี้เบิ่งแล้วรวยสิติดตามให้เด้อค่ะพ่อพี่น้องคะสำหรับแนวทางของปู่สามแปด นะคะ อ่าแล้วก็ อันถ้าเทียเซียนหรือว่าอาจารย์เพิ่นฟังคลิปนี้อยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> เบิ่งแล้วรวยก็อยากให้เพิ่นโทรหาอยู่ที่เซียนหรือว่าอาจารย์นะคะเพื่อเบิ่งแล้วรวยก็สิได้หาแนวทางมาฝากพ่อพี่น้องค่ะนะ ค่ะก็เลยว่าอัน ถ้าพี่อันถ้าเซียนหรือว่าอาจารย์ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ถ้าเทียอยากมาว่างแนวทางฝากตอนพ่อพี่น้องทางช่องก็โทรเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยได้เด้อค่ะเด้อตามเบอร์โทรศัพท์ที่เบิ่งแล้วรวยให้ไว้ก่อนที่พี่น้องสิเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะก็สิมีทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะพี่น้องคะอ่า โทรติดต่อเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยได้เนาะค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกอาจารย์ทุกๆเซียนเลยเด้อค่ะพี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะแนวทางของแม่วันมีเพียงส่ำนี้พี่น้องแต่ว่าอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาข้ามโขงมื้อแลงนี้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อนำไปพิจารณาข้ามโขงมื้อแลงนี้นำนะคะพี่น้องคะอ่าแอกสิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องเอาไว้พอกันใหม่ก็ไว้ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี